สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกมะขามหมูสับนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ทำเองกินเองนะคะ อร่อยฝีมือของเราเองนะคะ เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมที่ระบุไว้ให้บนหน้าจอนี้นะคะ ลงไปนะคะ ค่อยๆตำนะคะ เราทำหลายครกเลยค่ะ เพราะเราจะกินกันหลายวันค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะคะ การทำกับข้าวนะคะ ถือว่าเราเนี่ยได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ ดูนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มเห็นถึงความอร่อยแล้วนะคะ ตำไปเลยค่ะ ความละเอียดของน้ำพริกนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ชอบละเอียดมากก็พอได้แล้วค่ะ แต่ถ้าชอบละเอียดอีกก็ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตำจนได้ขนาดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็พักไว้ก่อนเลยค่ะ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมสับละเอียดนะคะ แล้วก็ผัดกับไข่นะคะ เอาไข่ลงเจียวเป็นไข่เจียวนะคะ ไข่ดาวเจียวอะค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะ หมูสับเนี่ยผัดจนสุกและหอมนะคะ หลังจากนั้นเราจึงค่อยใส่น้ำพริกที่เราตำพักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผัดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ผัดไปจนเริ่มที่จะสุกนะคะ ถึงจะค่อยชิมนะคะ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ต้องเติมอะไรอีกไหม ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เมื่อผัดจนแห้งแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาเสิร์ฟความอร่อยกันนะคะ